สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้เที่ยวเมือง Moab นะครับ ซึ่งลุยอุทยานต่างๆไม่ว่าจะเป็นแคนยอนแลนด์นะครับ Dead Horse Point State Park แล้วก็ Arch National Park วันนี้เราก็จะเดินทางไปที่เมือง Page นะ ซึ่งระหว่างทางเราก็จะแวะเที่ยว Monument Valley นะฮะ โดยเฉพาะจุดที่เรียกว่า Forest Gump Point นะฮะ ซึ่งเป็นจุดที่โด่งดังในภาพยนตร์ที่สร้างไว้ในอดีตนะครับ เราก็ขับรถมาตามเส้นทาง US Route 163 นะครับ เพื่อที่จะไปยังจุด Forest Gump Point ซึ่งอยู่ตรงกลางพอดีระหว่างเมืองเม็กซิกันแฮตกับ Monument Valley หลังจากที่ Forrest Gump วิ่งมา 3 ปี 2 เดือน 14 วัน และก็ 16 ชั่วโมง แล้วเขาก็มาหยุดตรงบริเวณจุดนี้ และหันไปบอกผู้ติดตามว่า ตอนนี้เขาเหนื่อยแล้ว เขาจะขอหยุดและกลับบ้าน จากความโด่งดังของภาพยนตร์นะครับ ซึ่งหนังเรื่อง Forrest Gump นี่ได้รับรางวัลจากเวทีออสการ์หลายรางวัลนะครับ จึงเป็นที่โด่งดังแล้วก็ทำให้บรรดาแฟนๆหนังพยายามที่จะตามรอย film location เพื่อที่มายังจุดที่ Forrest Gump Point หยุดนะฮะ แล้วก็ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกว่าครั้งหนึ่งได้มาสัมผัสหนึ่งใน film location หนังที่ดังที่สุด พร้อมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามของถนนเส้น 163 แล้วก็วิวของ Monument Valley ซึ่งพวกเราก็ไม่พลาดเช่นกันนะครับ ที่จะหยุดมาเพื่อที่จะทำการถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะครับ มีการวิ่งตามรอยของ Forrest Gump ซึ่งแสดงโดยทอมแฮงค์นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศที่บรรดานักท่องเที่ยวนะครับ หยุดเพื่อที่จะถ่ายภาพ เราก็ไม่พลาดที่จะวิ่งตามรอย Forrest Gump และก็ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกที่ Forest Gump Point เราเดินทางต่อไปยังเมือง Page นะครับ ซึ่งระหว่างทางก็จะผ่าน Monument Valley นะฮะ ซึ่งมีหินที่โด่งดัง 3 ลูกนะครับไม่ว่าจะเป็น East Mitten Butte นะครับ ซึ่งเป็นเปรียบเสมือนนวมด้านซ้าย แล้วก็ West Mitten Butte ซึ่งเปรียบเสมือนรวมด้านขวา แล้วก็มี Maverick Butte อีกก้อนหนึ่งซึ่งใหญ่ขึ้นมา บริเวณนี้มีจุดแวะที่โด่งดังมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Mexican Hat นะฮะซึ่งเป็นเขาที่มีรูปร่างคล้ายๆหมวกเม็กซิกันนะครับ แล้วก็ Goosenest State Park นะครับที่สามารถมองเห็นโค้งของแม่น้ำโคโลราโดที่สวยงาม หรือถ้าใครมีเวลาก็เข้าไปพัก The View Hotel นะฮะซึ่งอยู่ในอุทยาน Monument Valley นะซึ่งมีวิวทิวทัศน์สามารถชมหินทรายที่สวยงามจากห้องพักได้อย่างเพลิดเพลินนะครับ เมื่อมาถึงเมืองเพจ จุดแรกที่จะพาไปเที่ยวนั่นก็คือ Glen Canyon Dam นะครับ ซึ่งกั้นแม่น้ำโคโลราโด ทำให้เกิด Lake Powell อันยิ่งใหญ่ เวลานี้เรามาเที่ยว Glen Canyon Dam นะครับ เป็นเขื่อนพลังงานไฟฟ้านะครับ ซึ่งอยู่ที่บริเวณ Lake Powell นะฮะ บริเวณจุดนี้ก็จะเป็น จุด ด้านหลังของเขื่อนนะ ตรงบริเวณนี้ก็เป็น Visitor Center นะ สามารถไปถามถึงข้อมูลได้ เราแวะมาถ่ายภาพที่ Glen Canyon Dam นะครับ โดยมาที่ Visitor Center ที่มีชื่อว่า Carl Hayden Visitor Center นะครับ เพื่อขอข้อมูลนะครับ ซึ่งภายใน Visitor Center ก็จะมีจุดชมวิวของเขื่อนได้อย่างใกล้ชิดและงดงามนะ สามารถเห็นด้านล่างของเขื่อนได้อย่างอลังการนะครับ ด้านหลังก็จะเห็น Lake Powell นะที่ยิ่งใหญ่ ด้านหน้าก็จะเป็นสะพานที่เรียกว่า Glen Canyon Dam Bridge นะครับ นี่ก็เป็น Glen Canyon Dam Bridge นะครับ ที่ทอดข้ามแม่น้ำโคโลราโดนะครับ เราได้รับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่นะให้ไปชมจุดชมวิวที่สวยงามบริเวณหลังเขื่อนที่มีชื่อว่า Glen Canyon Dam Overlook นี่เราก็จะเดินไปที่ Glen Canyon Overlook View นะฮะ ซึ่งเป็นจุด ชมวิวของเขื่อน เกลนแคนยอนนะครับ ซึ่งจะมี วิวพาโนรามานะครับ บริเวณนี้จะเป็นเดินที่อยู่บริเวณหลังเขื่อน เกลนแคนยอนอีกทีหนึง นี่ก็เป็น Glen Canyon Dam Overlook นะครับ ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่สวยงามอยู่หลังเขื่อน แล้วก็ไม่ไกลจากตัวเขื่อนมากนักนะครับ ตรงจุดนี้สามารถมองเห็นวิวที่สวยงามของแม่น้ำโคโลราโดนะครับ ซึ่งมี ลักษณะสีเขียวนะครับ ลัดเลาะไปตามผานะฮะตกผาที่มีความสวยงาม และสามารถมองเห็นวิวของสันเขื่อนได้อย่างงดงาม นะครับ เป็นจุดลับที่อยากจะแนะนำสำหรับผู้ที่มาเที่ยวที่เมืองเพจนะ ไม่ควรที่จะพลาดมาชมจุดชมวิวแห่งนี้ จุดมุ่งหมายต่อไปของเรานั่นก็คือ Horseshoe Bend นะครับ ซึ่งเป็นไฮไลท์ในทริปนี้ที่พลาดไม่ได้ ซึ่งอยู่ห่างไปประมาณ 8 กิโลเมตร จาก Glen Canyon Dam Overlook นะครับ เราก็ขับรถมาเพื่อที่จะชม Horseshoe Bend ซึ่งอยู่ห่างประมาณ 5 ไมล์หรือว่าประมาณ 8 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งก็มาตามเส้นทาง US Route 89 นะครับ มาถึงจุดจอดรถ Horseshoe Bend นะครับไม่มีค่าเข้า แต่ว่าจะเสียเฉพาะค่าจอดรถ 10 ดอลลาร์นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศเส้นทางที่จะเดินไปยังจุดชมวิวนะ ซึ่งจุดชมวิวจากจุดจอดรถไปถึงจุดชมวิวจะอยู่ประมาณ 2.4 กิโลเมตร หรือประมาณ 1.5 ไมล์นะครับ ไปกลับนะครับ ซึ่งก็เป็นเส้นทางง่ายๆนะ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะ แต่อย่างไรก็ตามต้องระวังนะครับแดดนะ เพราะว่ามีอากาศร้อนได้สูงถึง 40 องศาในฤดูร้อนนะครับ อันนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวที่เดินไปเที่ยว Horseshoe Bend นะครับ เรามาตอนเย็นนะฮะ ซึ่งเพื่อที่จะชมพระอาทิตย์ตกดิน ซึ่งเป็นเวลาที่เหมาะสมในการดู Horseshoe Bend เราก็มาถึงไฮไลท์ของทริปนั่นก็คือ Horseshoe Bend นะครับ ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่ชมโค้งแม่น้ำโคโลราโดที่สวยงาม เวลาที่เหมาะสมในการเที่ยวนะครับ ก็คือตอนเช้าก็คือก่อน 9 โมงเช้านะครับ ซึ่งช่วงนี้แสงจะนุ่มคนไม่เยอะแล้วก็อากาศเย็นสบายนะครับ ช่วงบ่ายแก่ๆจนถึงเย็นประมาณ 16 ถึง 18 นาฬิกานี้ก็จะได้เห็นหินสีทองกระทบหินดูสวยงามนะครับ ซึ่งฤดูที่เหมาะสมนั่นก็คือฤดูใบไม้ผลิกับฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ซึ่งอากาศช่วงนี้จะไม่ร้อนนะครับ จะเย็นสบายนะครับ ส่วนฤดูร้อนควรจะหลีกเลี่ยง เพราะว่าอาจจะมีอุณหภูมิสูงถึง 40 องศาได้นะครับ ในด้านความปลอดภัยนะครับ แม้ว่า Horseshoe Bend บางส่วนก็จะมีรั้วกั้น แต่บางส่วนก็จะไม่มีรั้วกั้นนะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังอย่างมากนะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่จะพลัดตกไปยังหน้าผาสูง 300 เมตรได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มากับเด็กหรือว่าสัตว์เลี้ยงต้องควรระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่นักท่องเที่ยวนะครับ ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกับโค้งของแม่น้ำโคโลราโดที่งดงามระดับโลกนะครับ คนมากมาย มาเที่ยวชม หลังจากดื่มด่ำชมพระอาทิตย์ตกดินที่ Horseshoe Bend เราก็กลับเข้าสู่ที่พัก ซึ่งที่พักคืนนี้เราก็คือ Day Inn Suite Page Lake Powell นะครับ ซึ่งเป็นโรงแรมระดับ 4 ดาว รุ่งขึ้นของวันใหม่นะ ก่อนที่จะไปเที่ยว แอนทิโลปนะครับ เราก็เดินทางไปเที่ยวที่ Glen Canyon Recreation National Park นี้เราอยู่ที่ Navajo Viewpoint นะครับ ซึ่งอยู่ใน Glen Canyon Recreation Park นะฮะซึ่งเป็น park เล็ก ๆ ที่อยู่เหนือ Glen Canyon Dam นะฮะทำให้เกิดทะเลสาบเล็ก ๆ ที่สวยงาม อยู่ด้านเหนือของเขื่อนนะฮะ viewpoint ตรงนี้เรียกว่า Navajo Viewpoint นะซึ่งอยู่ที่เมืองเพจรัฐ แอริโซนา ประเทศสหรัฐอเมริกา
ตอนปี 1960 เนี่ย ก่อนที่ Glen Canyon Dam เนี่ยจะถูกสร้างขึ้น เราไม่สามารถที่จะเห็น Navajo Mountain ไม่สามารถที่จะเห็น Tower Bridge ไม่สามารถที่จะยืนอยู่ตรงนี้ได้ ถนนก็ไม่มี แล้วคนน่ะ เหล่านั้นน่ะเขาจะดู Navajo Mountain จะดูTower Bridge ได้ยังไง คำตอบก็คือเขาจะต้อง นั่งเรือจากที่นี่ไปวาวีฟ ก็คือนั่งเรือไป พอมันทำเขื่อนขึ้นมามันก็เกิดเป็นLake Powell เนี่ยทั้งหมดที่เราเห็นข้างหน้าคือ Lake Powell มันเป็นทะเลสาบเทียมที่ไม่ใช่ทะเลสาบธรรมชาติ เกิดขึ้นจากการสร้างเขื่อนก็จะเห็นเป็นทะเลสาบ
Glen Canyon National Recreation Area นะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีธรรมชาติมากกว่า 1.25 ล้านเอเคอร์นะครับ ครอบคลุมพื้นที่ในรัฐอาริโซนาและยูทาห์นะเราก็เป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับผู้ที่ชอบ กิจกรรมกลางแจ้งและธรรมชาติที่งดงามนะครับ จุดนี้ก็เรียกว่าวาวิบนะครับ ซึ่งเป็นชุมชน ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของทะเลสาบพาวเวลนะครับ อยู่ไม่ไกลจากเขื่อน Glen Canyon Dam เท่าไหร่นะครับ ซึ่งจุดนี้นะก็จะมี campground นะครับ เป็นที่จอดรถบ้าน แล้วก็ที่เห็นนี่ก็คือ วาวีฟมารีนานะซึ่งเป็นจุดจอดเรือนะครับ ซึ่งมีกิจกรรมทางน้ำสำหรับผู้ที่ชอบการผจญภัยนะครับทางน้ำนะครับ แล้วก็มีวิวที่สวยงาม วาวิบมีศูนย์ต่อเรือและมีศูนย์ซ่อมเรือแบบครบวงจรนะครับ รวมทั้งสามารถที่จะเช่า เรือหลากหลายประเภทได้ ไม่ว่าจะเป็นเรือยนต์เรือเจ็ตสกี เรือคายักหรือ paddle board ก็ได้นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีทัวร์นะครับ พาไปชม Rainbow Bridge National Monument นะซึ่งเป็นสะพานหินธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะครับ ซึ่งถ้าใครมาจุดนี้นะ ก็จะเป็นสวรรค์สำหรับคนที่ชอบ กีฬาทางน้ำทั้งหลายแหล่นะครับ